อันนี้เป็นรูปของ เบนจามินแฟรงคลินนะครับ ซึ่งปรากฏอยู่บนธนบัตร หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐ นะฮะ เพราะนั้นก็จะเห็นว่าการที่ เขามีรูปปรากฏอยู่บนธนบัตรนี้แสดงว่าต้องเป็นคน สำคัญไม่น้อยเลย นะครับ นี่คือ เบนจามิน นะครับ เบนจามินแฟรงคลิน นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเป็นผู้ที่มีความสามารถมาก นะเป็นหลายนักเลย ทีนี้จาก จากความรู้เกี่ยวกับประจุเนี่ยนะครับ การที่เรารู้ว่า เราสามารถทำให้เกิด ประจุขึ้นใน วัสดุต่างๆเนี่ยนะครับ มันนำไปสู่วิธี การ แยกประเภทของวัสดุอีกแบบหนึ่ง คือการแยกประเภทของวัสดุนี่มีหลายแบบ อย่างเช่นแยกเป็น ของแข็ง ของเหลว ก๊าซนะ อันนั้นก็แยกตามสถานะของมันนะ แยกเป็นสารบริสุทธิ์ สารประกอบ สารผสม ของผสมนะ อันนั้นก็แยกตามสมบัติทางเคมีของมัน นะครับ แต่คราวนี้ เราสามารถจะแยก วัสดุต่างๆเนี่ยออกเป็น ชนิด ซึ่งแยกตามสมบัติทางไฟฟ้าได้ด้วย ก็คือ เราสามารถจะแยก นะ วัสดุหลักๆนะครับ ออกเป็น ตัวนำ ไฟฟ้า กับฉนวน นะฮะ ตัวนำไฟฟ้ากับฉนวน ตัวนำไฟฟ้าคือ เอาฉนวนก่อนนะครับ ฉนวน คือ วัสดุ ที่ ประจุ ไม่ สามารถ นะฮะ เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ เคลื่อนที่ ได้ อย่าง อิสระ นะฮะ ความหมายก็คือว่า สมมุติเราทำให้เกิดประจุบนวัสดุที่เป็นฉนวนนะฮะ เราทำให้เกิดประจุตรงไหน ประจุก็จะอยู่ตรงนั้น นะครับ ประจุก็จะอยู่ตรงตรงตำแหน่งที่ เราทำให้เกิด นะเช่นถ้าเรามีแท่งแก้วอยู่อันหนึ่งถ้าเราถูที่ปลายด้านหนึ่ง นะประจุก็จะอยู่ที่ปลายด้านนั้นนะปลายอีกด้านที่เราถือก็จะ ไม่มีประจุ นะ แต่ถ้าเป็นตัวนำไฟฟ้าจะตรงกันข้าม ตัวนำไฟฟ้า ในกรณีของตัวนำไฟฟ้านะครับจะเป็นวัสดุ ที่ ประจุ สามารถ เคลื่อนที่ ได้ อย่างอิสระ นะครับ ก็คือตัวนำคือวัสดุที่ประจุสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ เอ่อส่วนใหญ่ตัวนำจะเป็นวัสดุที่ประเภทที่เป็นโลหะ นะฮะ เหล็ก นะ สังกะสีทองแดงทองคำ นะเงิน พวกนี้จะเป็นตัวนำไฟฟ้า ซึ่งถ้าเราทำให้เกิดประจุ ที่ใดที่หนึ่งนะครับประจุสามารถจะกระจายตัวไปทั่วทั้ง วัสดุก้อนนั้นนะเราเรียก วัสดุชนิดนี้ว่าเป็นตัวนำไฟฟ้า นะครับ ซึ่งสมบัติการเป็นตัวนำเนี่ยมันทำให้เราเอามันไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเช่น ใช้เป็นตัวนำกระแสซึ่งเราจะพูดถึง ประเด็นของกระแสไฟฟ้าต่อไปทีหลังนะครับ โอเค ทีนี้ เมื่อเรา ทีนี้ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราพบว่า มันยังมีวัสดุบางอย่าง ที่มีสมบัติกลางๆ ระหว่าง ฉนวนกับตัวนำไฟฟ้า นะครับ เราเรียกวัสดุกลุ่มนี้ว่า สารกึ่งตัวนำ ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า semiconductor สารกึ่งตัวนำจะเป็นสารประเภทที่ มีสามารถจะ ประจุสามารถจะเคลื่อนที่ได้ ในสารกึ่งตัวนำแต่ไม่ดีเท่า ตัวนำนะไม่ดีเท่าในโลหะ นะครับ ทีนี้ความสำคัญของสารกึ่งตัวนำก็คือ ไอสารกึ่งตัวนำพวกนี้ปัจจุบันเราเอานำมาใช้ สร้างเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ต่างๆที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะโทรศัพท์โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมีองค์ประกอบหลักเป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำข้อดีของสารกึ่งตัวนำสมบัติที่สำคัญที่สุดที่ดีที่สมบัติที่ดีที่สำคัญที่สุดของสารกึ่งตัวนำก็คือเราสามารถ ปรับ ก็คือสามารถ ปรับ ค่า สภาพ นำไฟฟ้า ได้ โดย การ เติม สารเจือลงไป ก็คือถ้าเราเจือสารบางอย่างลงไปในวัสดุที่เป็นสารกึ่งตัวนำเราสามารถปรับสภาพการนำไฟฟ้าก็คือจะทำให้ ประจุเคลื่อนที่ได้ง่ายหรือยาก ได้ตามที่เราต้องการนะครับซึ่งสมบัติอันนี้ เป็นสมบัติที่สำคัญที่ทำให้สารกึ่งตัวนำเนี่ย มีบทบาทสำคัญในการใน ในการสร้างอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันนะครับโอเคเราคงจะไม่ลงลึกในรายละเอียดของตรงนี้ ลงไปนะแต่ว่า ให้เห็นภาพรวมว่าเราสามารถจะ แยกประเภทของ วัสดุ นะฮะโดยใช้สมบัติทางไฟฟ้าของมันได้ ใหญ่ๆจริงๆยังสามารถแยกย่อยประเภทได้ออกไปมากกว่านี้เยอะนะครับแต่ใหญ่ๆก็จะอยู่ในรูปของ สามกรณีนี้